ดีป้าลุง ตุจ้าลูก โอ้ยอย่าเป็นแต่สร้าง <laughs> ร้อยเจ้ามือน้องขึ้นบ่ น้องเห็นเอง สบายดีป้าลุง
สบายดีสบายดี
อะ อะลูก
สบายดีป้าลุง
น้องเห็นเองมาลูกอะไรเนี่ย ตุจ้าแล้วลูก
สบายดีพี่น้อง
สอนน้องดูลูก พาน้องเห็ดดู
สบายดีป้าลุง
สอน เฮ็ดทำไมเฮ็ดคือบ่สินะลูก
สบายดีลูก
สบายดีป้าลุง เอ้ยโอ้ยสั่งดิเก่งๆวะเก่งๆเก่งๆอ้าวพาน้องมาได้แล้ว
เก่ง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 ตบมือตบมือตบมือ ยัง
ลุงไปซื้อของอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้อยู่ห่านกัน
เอาลงเอาลง
3-4 แม่ลูกประเทศนี้เนาะก็สร้างคือเก่าทางเฮ็ดงาน เพิ่นซ่าแล้วพี่น้องเอ้ย ตอนนี้
อย่าไปตัดให้มันได้เลย
กำลังเฮ็ดข้าวให้เพิ่นเนาะ เฮ็ดข้าวให้ลูกชายกับลูกสาวกิน
เอาเอาเอา
จ้า จ้าเบิ่งกับมิ้นได้ไหมลูก บ่ไหวขี้ฝุ่นพี่น้องเอ้ย ปัดนี่อะไรกะ ก็ยาวกวดมือจะเถื่อนนะพี่น้องเฮ้ย กวดตลอดบ่
เออ
กวดตลอดก็ได้บ่หันขา
จะปิ้นไปทางไหนเลย
นะเจ้า
คือเห็นที่
เฮ้ยซิจับคน อีลามาทางนี้นะ
บ่ต้องก้มลูกบ่ต้องก้ม
เออ
ก้มลงเลยน้องจะขึ้น
มันเฮียนแล้ว
<laughs>
ลามาทางนี้ลาแม่ก่อนขอน้องนะ
ไป
นะเฮ้ยคนมาทางนี้
ไปทางไปทางคือ ถ่าแน่เนาะ อย่างนี้เลยถ่าคนแน่ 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 อย่างนี้เลยถ่าแน่ คือโยนสิ
มาให้แม่เลยบัดนี้ จับคนนั้น
กินน้ำบ่กินน้ำบ่กินน้ำบ่
เอามามึงลูกเอามาจังคัน
น้ำใส่น้ำใส่
ไป อ่ะอ่ะจุจุ ไป
อ่า
ตลาดกิน
ถ่ายมินอยู่มินได้มินสิมาอยู่
มาลูกมามา ไปไวเลย เอามีอะไรละมีอะไรละ เช็ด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  ไอ้ทุจูทุ
จ้า
เอ็งกอกเลย จับน้องให้ดีได้ลูก พามาอาเบื่อจ้ะ มากับตับลาย เอาเข้ามาเข้า
กินมันไป มามามาเอา
แหม ไปยกปาก
กินน้ำเลยกินน้ำเลยไป กินน้ำเนี่ยเอาเยอะ กินน้ำบ่กินน้ำบ่ มามามา
มาแม่
มามิงกับกับ กับกับกับไรไอกัน กับกับ
ไปใส่
กับกับไรไอกัน มากับ ไรไอกัน
น้ำ
เอามาเสียดด้วยเอาผามาเสียด
เด้อ
ถูไม่ถูเลย
เสร็จเด้อไฟที่เป็นผู้ชาย
แล้วนี่เด้นนี่ผู้ชาย
ใหญ่ไหน
โอ้ยบ่มีเด้ผู้ชายน่ะ
นี่แหละ
เขา
เอาสาวไปใส่ เอาที่มันแบบไม่ยอมเลย
น้ำมาก่อนจีมามา
ตามก็
เอายาให้กินแล้วบ่เดี๋ยวนี้ ไปหมดเลยควักมา เอ้ยก็ไปแม่ก็ไปควักมา เออจะมาเลยมา ควักเลยควักเลย บ่เห็นเอ้ย
ใช้มินเด้ลูก มินเด้ มินเอ้ย มินแทนออกเด้อ ชินมาชิน
ยาแล้วกี่ข่าวนะ มามาพ่ออุ้มมา
ได้บางม่วงบ่
ลุงกลม
กินจ้า
จะได้มังม่วงบ่ โอ้
ก้อนประแดกบ่
ถูจ้า ถูจ้า อร่อยพาน้องเห็ดดูเห็ดได้ไหม
สบายดีป่ะลูก
นี่นะนะนะเพิ่นเห็ดได้นะ ยกขึ้น ยกขึ้นลูก
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูลูก
ยกขึ้น
สบายดีป่าลุง
ไปถอดออกที่น้องจีถอด เอ้ยก็เล่น
มามาป้อนเขามาป้อนเขา
มันบ่กินบ่จับปอนนะ
หายไปเห็นจะหาไปน้ำเบื่อ
ไปลงเล่นกับเพื่อน
ไปไปหาเอ้ยไป
บีบีกลับ
นี่หมดอารมณ์เลย จบบริบูรณ์
จบบริบูรณ์คลิปแม่ บ่เอา
ว้าว
ใส่หัวใส่หัวใส่หัวก่อน
นี่
ใส่หัวใส่หัว พ่อขาหน่อยกับพ่อขาเฒ่า
ไปให้ตรวจ
ไปนำกันไปนำกันไปนำกันแม่กลับไปแม่กลับไป
แม่ก็มาแม่ก็มาไป
เบิ่งกันเลย
ไปไปไป
จะได้ มือคุณนะ
เอาไปกินเลย หายังวันนี้
หาสา
สากจังว่าเด้อช่วงใส่สากอยู่นอก อยู่ใน บ่มีพริกขัวบ่ ตำกันแบบสดๆเลย
สบายดีพี่น้อง
เบิ่งแหน่พี่น้องพู้ สิไปกินส้มบักกะทัน บักพริกดิบเลย บักพริกห่าว อันนี้ข้าวปุ้นให้ตำนะ
จะเกิดนะ นี่
ดูเอาเกิดก่อน นี่ตัวนี้ ลมพัด
ยายอันนั้นเราไปเอาอยู่บ้านน้องไผ่เราอะ
เอายัง
เออ ข้าวโพดขาวนี่
มาพี่น้อง พี่น้อง บ่อยากก็เพียง
สามหมากสาม คันไปเอาอยู่สวนนั่นน่ะ
อยู่ไส
มองก็ไปเอา
นำบ่าวมีนี่ หลายบ่
ไปหาเพิ่น
จักมื้อว่าจะสิไปซื้อ ยังหลาย ยังหลาย
ยังหลาย เก็บ
เอาก็เก็บบ่มื้
อ มันแก่คักแล้วป้า
มันแก่แล้ว
<laughs>
พอได้กินแล้ว
มื้ออื่นไปซื้อบ่เนาะ
คัน โอ้ย พอซื้ออยู่ดอก ไปซื้อในสวนเราก็ซื้ออยู่
สิซื้อไปขายบ่
ซื้อมากิน ปลูกก็บ่ได้กินเนาะ
<laughs> งัวกิน เจ้าของปลูกให้งัวกินบ่ กำลังเป็น
กำลัง
กำลังขึ้นอันเป็นพุ่มน้อย
เขียว
เออ คันแม่นกล้าก็กำลังเขียวแล้วงัวกินก่อน คันเฮาเฮ็ดสวนบ่ดียากเนาะ
โอ้ย
พอแต่มันอันนั้นมันบุเข้าโลด ไคแต่ใส่ไฟ
บ่มีไปบุญละห้าโตบ่ มื้ออื่นบ่
มื้ออื่นพู้นแหละ อยากลง อยากลงแต่ดิน
ปกติเฮาจับมันใส่ ย่างขนาดบ่ยอม
มื้ออื่นก็ปีหนึ่ง
ปีหนึ่งบ่
มื้ออื่นพู้นแหละ ยังบ่ได้ฮอดเด้ เดี๋ยวนี้มันก็เก้า มันก็ 11 เดือนปลาย ยังบ่ฮอด 12 มื้ออื่น จุกี้นะ 8 เดือน 9 เดือนบ่ย่างน่ะ ย่างเร็วเนาะ บัดหมอนี่พอปีหนึ่งยังย่างบ่ได้อยู่
ปากเด้ งาน งานยาก
แม่น
อีร้อยยังบ่เว้าว่าเป็นนี่มือ
ก็ย่างก่อนเนาะ อันนี้พอเว้านะเริ่มออกชัดเลย แต่ว่ายังบ่ทันย่าง น่ะ ย่างลูก ย่าง ย่าง
เทิง
เอ้า เทิงเพิ่นบ่คัก อีกพี่น้องเอ้ย ป้าลุง คันอยู่เทิงแล้วบ่อยากเล่นกระเบื้องน่ะ <laughs> ลงมาแล้วก็ฟื้นน่ะ เอาขึ้นไปแล้วก็ไห้ อ๋อ <laughs> ย่างลูก ย่าง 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 โอ้ย มันแดด มันแดด
คนมันฮ้อนมือนะคะ มาลูกมา
ถืกใจ
ตาดึงดึง เห็นนะลูก เห็นนะ
เข้าไปหาแม่เร็ว เข้าไปหาแม่เร็ว หาแม่เร็ว ระวังอันมันปีนทับเด้อ มันเบาเด้อห่า ลมพี่น้องลมลม มันสิเอากระท่อมไปแล้ว พู้น เขาตั้งขึ้นเทิงเลย ลาแล้วเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ว่าสิไปตีตาเอื้อยบ่
ได้ละบ่เห็นยังไงเลย
อยากได้บ่
อันนี้ดูให้น้องสิติดนี่น้อง
ฝากกดไลก์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เด้อพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี